หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้วันนี้ก็ถึงเวลาทดสอบเจ้าตัวนี้แล้วนะครับ เอ่อ GHK Mark สิบแปด Mod หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบปืนดูนะครับว่า ผลของมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็อาจจะ ดีนะเพราะผม ทดสอบเบื้องต้นแล้วนะครับความรู้สึกส่วนตัวเนาะก็ระยะประมาณ สิบ เมตรเนาะที่บ้านผมจะมีให้ได้ครับแล้วก็ตาผมจะมองเห็นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับว่าผลจะเป็นยังไงนะ โอเคเพื่อนๆก่อนที่จะทดสอบระยะทดสอบการยิงเดี๋ยวเราดู การทำงานแล้วก็ feeling ของมันก่อนนะครับเนื่องจากเป็นปืนอัดแก๊สนะเราต้องเติมแก๊สที่ magazine นะครับก็คืออันดับหนึ่งก็คือเติมลูกก่อนนะครับใช้ ปากที่เติมที่ให้มาแบบนี้นะครับมันจะได้ปากแม็กไม่เสียนะเห็นเขาว่าในคู่มืออย่างนั้นเนาะก็เวลาใช้เราก็วางไปอย่างนี้นะครับแล้วก็กดเลยนะครับ เนี่ยครับ จะจุได้สามสิบนัดนะครับ โอเค อ่าหลังจากนั้นก็เติมแก๊สคว่ำกระป๋องลงนี่ปากแม็กเอ่อปากรูเติมอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับก็คือให้มันเงียบอะครับ เติมแก๊สครั้งหนึ่งจะยิงได้ประมาณสองแม็กนะผมลองดูนะครับสองแม็กกว่าๆด้วยมันจุแม็กจุแก๊สดี เนี่ยเงียบแล้วโอเคหลังจากนั้นเราก็ทดสอบกันเลยเดี๋ยว เรา อ่าลองดู feeling การยิงก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าใส่อย่างนี้ครับ ปืนใหม่มันแน่นนะครับก็อ่าตบแม็กเข้าไปหน่อย แล้วดึงคันหลังนะครับปึ้ง โอเค อ่าเดี๋ยวทดสอบ feeling กันก่อนนะครับว่าความรู้สึกเป็นไงนะครับอ่าแก๊ส Aimtop นะครับแล้วก็ลูก ศูนย์จุดสอง Aimtop นะครับ โอเค semi นะครับ ลูกหมดโบค้างนะครับเดี๋ยวลองดู full auto มั่งเนาะ อ่ะลอง full auto กันนะครับ ลอง full auto นะว่า feel จะเป็นยังไงนะครับ ลูกหมดโบะค้างนะครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ feel การยิง มัน มันแน่นนะ แต่มันไม่หนักนะ recoil ไม่ไม่หนักมาก ไม่ไม่แรงไม่สะท้านมากนะครับ แต่ เอ่อมันหนักอ่ะ มันปึ๊กปึ๊กมันหนักนะครับ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าหนักแน่นดีนะครับ แล้วก็เสียงเพราะเนาะ และการยิงก็แน่น โอเคใช้ได้นะครับ อ่านั่นก็เป็นความรู้สึกของผมเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราไปลองทดสอบ ระยะและการยิงดูดีกว่านะครับ ว่าผลจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองเป้ากระดาษดูกลุ่มกันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ใส่แม็กไว้ประมาณยี่สิบนะครับ ยี่สิบนัด เดี๋ยวลองดู คือผมมองไม่เห็นนะพูดง่ายๆมองมองไม่ค่อยชัดนะ เอาเป้ากลางๆเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับ ผลงานก็ราวๆนี้นะครับ นี่ นี่ ผมเล็งเนี่ยครับ อาจจะขึ้นหน่อยพอดีผมปรับฮอปคราวนี้ว่าครั้งนั้นน่ะ ที่ผมทดสอบทีแรกอะผมยิงผมเล็งนี่นะครับ คือจริงๆผมมองศูนย์ไม่ค่อยเห็นมันศูนย์เปิดเงี้ย ผมก็เล็งกลางอย่างนี้เลยหน้าศูนย์เพราะว่าเป็นแบบศูนย์เปิดไม่ละเอียดนะครับ ค่อนข้างหยาบนะศูนย์ตัวนี้ผมก็เล็งนี่เลย เล็งแบบเนี้ยในวงนี้เลยนะครับตอนแรกที่ที่มาใหม่ๆผมมันจะลงต่ำเนี่ยแต่เกาะอยู่ คิดว่าก็เลยมาปรับ hop ปรับ hop ปุ๊บเซตใหม่ อันนี้จนแน่ใจที่สุดแล้วก็คือเกือบสุดนะ hop อะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ มันก็เกาะเกาะเกาะดีนะครับ นี่นี่ อ่า แล้วก็อันนี้ผมก็จะมีมือไหวหน่อยขึ้นไป แต่มันเกาะคือ ในระยะในการเกาะผมชอบนะ นี่ ระยะมันไม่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 ค่อยเท่าไหร่ครับ ไม่ไม่ห่างเท่าไหร่ครับ เนี่ย ตรงเนี้ย เกาะดีนะผมชอบนะ โอเค ถือว่าผมชอบระยะระดับนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามายิงเป้าเพจเล็กๆกันดูดีกว่าว่ามันจะพอได้ไหมนะครับ ไปกันเลย โอเคครับ ตั้งเป้าแล้วนะ เดี๋ยวลองดูนะสิบเมตรนี่มองไม่ค่อยชัดแล้วนะครับ ไม่รู้จะโดนมันนะครับ มันเป็นเพราะสายตาของผู้ยิงนะครับ ไม่เพราะปืนนะ โอเค โอเคครับ เป้าเพจเหล็กเล็กๆก็เป็นประมาณนั้นนะ สิบ เมตร มองไม่ค่อยชัดเลย เอาแต่ศูนย์ผมเล็งเล็งจี้เลยนะครับ เล็งจี้แต่ เหมือนเบี่ยงนิดนึงอ่ะ ไม่ตรงกลางมาก อาจจะ ลูกมันอาจจะวิ่งไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ อย่างที่เขาบอกนะครับ เพราะว่า GHK มัน ออกมามันอาจจะไม่แม่นจากโรงงานนะ แต่ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเล่นในสนามแล้วยิงเป้าคนอ่ะมันโดนแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป้ามันใหญ่นะ อันนี้เราปั้นเราปั้นเป้าเล็กๆนะครับ ก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ GHK Mark แปด Mod หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ก็ สำหรับผมโดยส่วนตัวแล้วเป็นเป็นปืนที่ดีนะครับ เป็น บีบีกันอีกตัวหนึ่งที่น่ามีเก็บไว้ สำหรับคนที่เล่นบีบีกันนะครับ ก็สำหรับครั้งนี้ก็เป็นการทดสอบเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อจะเป็นแนวทางเพื่อนเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้เล็กๆน้อยๆหวังว่าจะมีประโยชน์เพื่อนๆบ้างนะครับ ผิดพลาดไปไหนก็ต้องขออภัยนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ